สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้จะมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ โดยครูแมทนางสาวสุวรรณีทาชัยนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือครูจะทบทวนในเรื่องของความรู้เดิมๆของนักเรียนก่อนในเรื่องของการหารนะคะ ซึ่งการหารเนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน คือ 1 คือการหารยาว ซึ่งนักเรียนคงจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะในการเรื่องของการหาร และ 2 ก็คือการหารสั้นนะคะ การหารสั้นมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ การหารจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันคือ 1. การหารลงตัว หารยังไงหารลงตัวก็คือหารแบบไม่มีเศษนั่นเองนะคะ และอันที่ 2 คือการหารไม่ลงตัว ก็คือการหารแบบมีเศษ ซึ่งการหารเราจะต้องเอาไปใช้ในเนื้อหาของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกก่อนเลย ตัวอย่างแรกของการหารยาวนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆเลยก็คือวันนี้ก็คือ 72 หาร 6 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เรามารู้จักคำว่า 72 หาร 6 ก่อน72 นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะเรียกตัวนี้ว่านะคะตัวตั้ง และเราจะเรียกเลข 6 ว่า ตัวหาร นะคะ เราสามารถที่จะแสดงวิธีการหารโดยเอาตัวตั้งไว้ด้านในและตัวหารไว้ด้านนอก เราจะเริ่มดำเนินการหารโดยตัวหารตัวแรกนะคะจะต้องไปหารกับจำนวนที่อยู่ด้านหน้าก่อนเสมอ ดังนั้นตัวหารของเราคือเลข 6 ให้นักเรียนท่องแม่ 6 โดยหาว่า 6 ไปคูณกับ เดี๋ยวสักครู่นะคะ6ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ 7 นะคะ ซึ่ง 6 ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ 7 ไม่มี แต่ค่าที่ใกล้เคียงที่สุดคือ 6 ไปคูณ 1 แล้วได้เท่ากับ 7 6 ไปคูณ 1 ได้เท่ากับ 6 นะคะ ลบกันก็จะเหลือเศษเท่ากับ 1 ให้นักเรียนดึงตัวสุดท้ายคือเลข 2 ลงมานะคะ แล้วเราก็หาต่ออีกว่า 6 ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ 12 นะคะ 6 ไปคูณกับอะไรได้เท่ากับ 12 ดังนั้น 6 ไปคูณกับ 2 ได้เท่ากับ 12 ลบกันแล้วจะเหลือเท่ากับ 0 เราจึงสรุปการหารในข้อนี้ว่าการหารลงตัวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ก็มีลักษณะเหมือนกันแต่ครูลองเพิ่มจำนวนตัวหารขึ้นเป็น3หลักบ้างนะคะ มาดูเหมือนเดิมนะคะตัวตั้งอยู่ด้านในตัวหารอยู่ด้านนอกเหมือนกันนะคะเราจะเริ่มหารจากตัวเลขแรกก่อนเหมือนกัน3ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ1ซึ่งไม่มีนะคะเราจึงต้องขยับเพิ่มเป็น2จำนวน2หลักขึ้นไปนะคะเราก็หาอีกต่ออีกว่าเอา3ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12 3ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12นั่นก็คือหมายถึง3ไปคูณกับ4ได้เท่ากับ12เมื่อเอา2จำนวนนี้มาลบกันก็จะเหลือเท่ากับ0ตัวสุดท้ายคือเลขที่4นะคะให้เราดึงลงมาช่วยในหลักนี้กลายเป็น4ดังนั้นเราหาต่ออีกว่า3ไปคูณกับอะไร นะคะ แล้วได้เท่ากับ4นะคะ3ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ4เราจะได้เท่ากับ3ไปคูณกับ1มันซึ่งได้เท่ากับ3นำ2จำนวนนี้มาลบกันก็จะมีค่าเหลือเท่ากับ1นักเรียนจะสังเกตดูตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะตัวสุดท้ายตัวนี้ มันจะเหลือเศษ1ดังนั้นเราจึงเรียกการหารตรงนี้ว่าการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่3นะคะตัวอย่างที่3คราวนี้ครูลองเพิ่มจำนวนนะคะตัวหารเป็นเลข12บ้างนะคะเป็นเลข2หลักบ้างเราก็ดำเนินการหารเหมือนเดิมแต่คราวนี้ถ้าหาร2หลักตัวหารมี2หลักเมื่อไหร่ตัวแรกเราจะไม่ต้องนับเลยนะคะให้เราเริ่มดำเนินการไปหารที่2หลักได้เลยโดยตั้งที่เอา12ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ13ดังนั้น12คูณกับอะไรได้เท่ากับ13ไม่มี เราจึงจะต้อง เอาค่าที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ12ไปคูณกับ1แล้วได้เท่ากับ12ลบกันนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะคะดึง2ลงมาช่วย ก็จะกลายเป็น12ดังนั้นเราหาต่ออีกว่า12ไปคูณกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12นั่นก็หมายถึงว่าเอา12ไปคูณกับ1ได้เท่ากับ12นะคะเราจึงเอามาลบกันก็จะเหลือ0เราจึงสรุปข้อนี้ว่าเป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่ต่างที่ครูกำหนดให้ครูอยากให้นักเรียนไปฝึกค้นคว้าหาความรู้เองจากอินเทอร์เน็ตหรือหาข้อมูลจากแบบฝึกหัดต่างๆตั้งโจทย์ขึ้นมาเองก็ได้นะคะในการหารฝึกการหารเยอะๆนะคะนักเรียนจะได้เกิดความเคยชินจะได้เกิดความ ดีขึ้นนะคะเกิดความแบบมีความแบบ การหารฉันหารได้นะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะครูอยากให้นักเรียนแบบหารให้มันเยอะๆเพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้ในเนื้อหาของการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ต่อไปนะคะดังนั้นวันนี้ครูขอจบ ชั่วโมงนี้ไว้เพียงแค่นี้ชั่วโมงหน้าเจอกันในการหารสั้นนะคะขอบคุณค่ะ